และในวันนี้นะครับเราพาเพื่อนเนี่ยมาดูการต่อสู้ของตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกนะครับในศึกดวลฝ่ายฮีโร่ฮะแต่ว่าก่อนอื่นครับเราพาเพื่อนเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อนเลยกันในดวลข้ามเซิร์ฟนะครับตอนนี้เนี่ยมีคนที่รู้สึกว่าจะชนะคุณกัมแมนเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับก็จะเป็นผู้เล่นคนนี้ครับซึ่งใช้รูปโปรไฟล์ของเจ้าเฮลไฟเฟมครับเป็นตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกนะฮะที่เป็นกรอบแดงห้าดาวนะครับซึ่งดาวเยอะมากซึ่งขึ้นไวจัดเลยนะครับอะตอมิกเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นห้าดาวแล้วเรียบร้อยนะครับและเป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบด้วยตัวละครอย่างด้วงกับกระบองเหล็กแล้วก็คุณปู่ซิลแฟรงค์เนี่ยขึ้นกรอบอัญมณีด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าในรอบหน้าเนี่ยน่าจะโหดกว่านี้ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็คุณกัมแมนนะครับตอนนี้เนี่ยก็ใช้ทีมแบบนี้อยู่ซึ่งเขายังไม่ได้เอาตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กเข้ามานะครับอืมและไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครอย่างเจ้าเกลิโกชุบเนี่ยเป็นคอเลเวลสี่หรือยังนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นที่สองของเซิร์ฟอีกแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้ดีกว่านะครับว่าอะตอมิกใน comp ของฮีโร่เนี่ยมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับกับการที่ไม่ต้องเอ่อไปหวดกับพวกที่ไม่ติดไม่ยท้อนั่นเองนะครับไปดูกันดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้ดีกว่านะครับก็มาดูที่รูปโปรไฟล์ของคุณปู่เซียวแฟงก่อนเลยกันนะครับพลังสามสิบเจ็ดล้านนะฮะตัวละครอย่างเจ้าจักรพรรดิเด็กปู่บอมอัศวินขับเคลื่อนอะตอมิกนะครับเจ้าคิงและก็กระบองเหล็กร่างสองเองนะครับอะตอมิกเนี่ยเป็นสี่ดาวสองดาวม่วงนะถือว่าแจ๋วเลยนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าหมาเฝ้าบ้านปู่บอมซอมบี้แมนจักรพรรดิเด็กเจทัสและก็คิงนะครับพลังสามสิบล้านนะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็น comp ของการปิดลูกไฟรัวๆนั่นเองนะฮะซึ่งอะตอมิกเนี่ยผมชอบมากๆตรงที่ว่ามันปิดเกียร์หลอดเลือดโหดนะครับแล้วก็สามารถ combo ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวเนี่ยเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะมีความสามารถอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาไหมนะฮะโอเคครับไปกันก่อนแล้วกันนะครับกับ King Engine มาก่อนหนึ่งครั้งครับแล้วก็หมาชิบะย้ำเข้ามาครับทำลายโล่ไปก่อนหนึ่งที่โดนโจมตีเข้าไปครับใส่ฝั่งของอะตอมิกนะฮะอะตอมิกเนี่ยอยู่ฝั่งสีแดงนะจากนั้นครับเจ้ากระบองเหล็กมาหนึ่งครั้งครับปั่นเจ้าหมาเฝ้าบ้านไปก่อนที่สี่ล้านสองครับหวดไปหวดมาสิบสองล้าน damage ท่านผู้ชมติดเจทัสกับซอมบี้แมนเนี่ยตายแล้วนะฮะตอนนี้ครับโอ้โหแรงมากนี่ครับโดรนโจมตีเข้าไปครับเจทัสยืนไม่ไหวครับอะตอมิกมาแล้วอะตอมิกฟาดฟันไปก่อนหนึ่งครั้งครับเกือบหกล้าน damage ครับแล้วก็ไม่พอเท่านั้นครับติดไปจะท้อใช่ไหมฟันไปอีกหนึ่งครั้งนะครับปู่วอมก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะฮะซึ่งการติดไม่ยท้อเนี่ยก็ทำให้ตัวละครของเจ้าอะตอมิกเนี่ยสามารถฟาดฟันได้รัวๆด้วยนะครับแล้วก็ถ้าตายลงไปเนี่ยอะตอมิกก็สามารถฟาดฟันได้รัวๆเหมือนกันนะครับโหดมากเนี่ยแล้วมันปิดเอ่อทางด้านของหลอดเลือดไปเยอะมากนะครับปิดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันบวก damage ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงไงก็ปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีการจำกัดนะครับเนื่องจากการตีบอสหรือมั้งนะ ไปครับโจมตีไปต่อครับเจ้าหมา หมาเฝ้าบ้านครับก็โดดตบมาก่อนหนึ่งทีครับโจมตีแถวหน้าไปก่อนหนึ่งครั้งครับเจ้าหมาชิบะตามเจ้าหมาเฝ้าบ้านมาติดๆครับจากนั้นจักรพรรดิเด็กครับใช้เยงจิ้มไปปกตินี่หมาชิบะย้ำตามไปด้วยครับปู่บอมไปก่อนหนึ่งครั้งครับตอนนี้ลูกไฟไม่มีในเล่นแล้วฮะโจมตีไปก่อนครับโจมตีปกติไปก่อน เดี๋ยวก็หมดครับไปซอมบี้แมนยิงปกติไปครับหมาชิบะย้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งเงี้ยแล้วฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กด้วยไงก็เลยเล่นยากหน่อยนะครับมาเลยครับอัศวินขับเคลื่อนครับปาดแป้ไปก่อนหนึ่งครั้งครับแต่ว่าปู่บอมยังยืนถึกอยู่นะยังไม่ตายนะครับตัวรอบนี้เนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วแหละไปครับคิงเอ็งติ้นไปอีกหนึ่งครั้งครับทำลายโล่ไปก่อนนะครับต่างฝ่ายต่างทำลายโล่กันครับแล้วก็โดรนเนี่ยพยายามโจมตีซึ่งกันและกันนะนี่ไงโจมตีใส่จักรพรรดิเด็กไปหนึ่งครั้งครับโดนโจมตีใส่ปู่บอมไปตอนนี้เนี่ยปู่บอมติดฟอร์ชิลด้วยนะครับแต่ว่ามาเลยครับเจ้ากระบองเหล็กครับปั่นไปก่อนที่ห้าล้าน damage ครับหวดไปหวดมาสิบหกล้าน damage ครับปู่บอมยืนไม่ไหวเลยฮะโอ้โหอะตอมิกจะได้ปาดเลยครับตอนนี้ปาดใส่เจ้าหมาด้วยนะฮะหวดไปก่อนโดนเจ้าหมาไปก่อนหนึ่งครั้งครับเจ้าหมาฮิวขึ้นมาก่อนหนึ่งครั้งครับจากผลไม่ยท้อนะมาแล้วอะตอมิกฟาดฟันอีกหนึ่งครั้งบับเข้าไปสิบหกล้าน damage โอ้พระเจ้าแรงเหลือเกินครับปาดคิงต่อทันทีบับเข้าไปโอ้แต่ว่าไม่เข้านะโอ้คิงถึกจัดเลยครับมีโดรนเนี่ยคอยรับอยู่นะครับโอ้โดนรับ damage เอ่อของอะตอมิกไว้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยโดรนก็มีเลือดอยู่อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับก็คือป้องกันคิงแบบเต็มที่ คิงยืนนานมากตอนนี้ปาดไปก่อนเลยกันครับจากนั้นครับจักรพรรดิเด็กชิบะบอมก่อนหนึ่งครั้งครับบับเข้าไปก่อนหนึ่งทีครับเอาเลยหมาชิบะย้ำเข้าไปครับแล้วตัวละครอย่างคิงเนี่ยโดนทางด้านของผล passive ulti จากจักรพรรดิเด็กเนี่ยปิดเกจหลอดเลือดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วเจ้าอะตอมิกเนี่ยตามมาปาดได้เนี่ยจะปิดได้อีกด้วยนะฮะโอ้โหปิดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันวะ <laughs> ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนนะครับปาดเข้าไปก่อนใส่ซอมบี้แมนหนึ่งครั้งครับจะถึงไหมเนี่ยอยากเห็นว่าอะตอมิกเดี๋ยวจะปิดได้อีกไหมนะครับแต่ว่าเฮ้ยเหมือนว่าโดรนเนี่ยเลือดจะหมดหลอดแล้วนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอะตอมิกจะปาดตายเอานะ นี่โจมตีไปก่อนอู้แต่ว่ากระบองเหล็กมาก่อนครับกระบองเหล็กน่าจะฆ่าได้เลยเนี่ยนี่โจมตีมาโดนกระบองเหล็กจะมาหนึ่งตัวเลยครับหมาหนึ่งครั้งครับล้มหมุนเนี่ยไปเลยครับหมุนกระบองก่อนหนึ่งทีควงไปควงมาสิบเอ็ดล้าน damage แต่ว่าคิงยังไม่ตายท่านผู้ชมเฮ้ยถึกเกินไปหรือเปล่าเอาเลยครับอะตอมิกของเราจะได้ปิดฉากครับกับอะตอมิกกิซึมะตายไปก่อนหนึ่งครั้งแบะเข้าไปก่อนหนึ่งทีครับเรียบร้อยฮะตายลงไปครับโอเคครับเราไปดูอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะครับก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเจ้าซุยริวเนี่ยพลังสี่สิบเอ็ดล้านนะครับก็พลังถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวละครเจ้าเจทัสปู่บอมเกนจิไลนิ่งเนี่ยจักรพรรดิเด็กหน้ากากหวานและก็เจ้ากระบองเหล็กกันเองนะครับมีกระบองเหล็กแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรดีฮะเปิดเกมมาต่อครับเป็นฝั่งของสีแดงได้เปิดก่อนนะครับโดยทีมของเจ้าอะตอมิกนั่นเองนะฮะก็เป็นโดยคิงนะครับเปิดก่อนไปก่อนครับคิงเอ็งจินไปก่อนหนึ่งครั้งครับทำลายโล่ไปก่อนเลยกันนะครับทำลายโล่ทั้งทีมนะโล่ใส่เลยนะจากนั้นนะครับโดรนพยายามโจมตีเข้าไปครับกระบองเหล็กมาเลยครับหลังจากการ buff ความเร็วครับปั่นใส่เจทัสไปก่อนหนึ่งทีครับที่สามล้านหนึ่งครับหวดไปหวดมาสิบเอ็ดล้าน damage ท่านผู้ชมหวดแรงมากครับเจทัสลงไปนอนกองกับพื้นอีกหนึ่งครั้งนะครับเจทัสยังไม่ได้ทำอะไรเลยและก็มาเลยครับกับอะตอมิกฟาดฟันบับเข้าไปก่อนหนึ่งทีครับปิดเกตหลอดเลือดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมคือมันปิดเยอะมากอะเนี่ยมันปิดแบบแรงจัดเลยครับจากนั้นครับเจ้าหน้ากากหวานครับโดดเลยมีฟาซอนครับเข้ามาหนึ่งครั้งตุ่มตีนตุ่มตีตุ่มตีก็มาปิดเกตหลอดเลือดเหมือนกันครับไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะจากนั้นครับจากกาบาดเด็กครับชิบะบอมหนึ่งครั้งก็บาบเข้าไปก่อนครับปิดเกตหลอดเลือดทั้งทีมฮะโอ้และโล่ของอะตอมิกกับอัศวินขับเคลื่อนครับกระพริบยิบยิบยิบเลยครับจะแตกให้ได้ฮะนี่ขนาดฝั่งของรูปตัวริวเนี่ยไม่มีตัวละครอย่างคิงนะครับก็ทำลายโล่ได้เหมือนกันเนี่ยเราฝั่งเราครับชิบะบอมเข้าไปครับฝั่งเราเหนือกว่าครับหายหมดท่านผู้ชมเหลือตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กตัวเดียวครับแต่ว่าสิบเจ็ดล้าน damage ครับปาดตัวละครอย่างอะตอมิกร่างสองหายไปด้วยครับกับอัศวินขับเคลื่อนครับโอ้โหปาดแรงเหลือเกินครับตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กครับและตัวละครเจ้ากระบองเหล็กเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่น่าสนใจอย่างมากนะครับเนื่องจากเป็นตัวละครที่ damage เนี่ยแบบถี่จริงๆครับแบบปาดปาดปาด damage มาไวมากอ่ะนี่ครับฝั่งรับปาดเข้าไปครับที่ห้าล้านสองแต่ว่ามันสวนกลับมาท่านผู้ชมมันสวนมันไม่ยอมนะมันไม่ยอมครับมันปั่นอีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็ปั่นใส่ทางด้านของปู่บอมไปหนึ่งทีครับและจากนั้นก็หวดไปหวดมาโอ้โหเกือบจะหายทั้งทีมเนี่ย นี่ไงขนาดเหลือตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กตัวเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยสวนเอานะฮะฝั่งเราจะแพ้เอานะไปก่อนหนึ่งครั้งครับปู่บอมครับเอาเลยกระบองเหล็กครับฮึกเหิมฮึกเหิมมาอีกหนึ่งครั้งครับกับฝั่งสีแดงครับกระบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่นไปก่อนหนึ่งครั้งที่ล้านแปดครับจากนั้นเจ้ากระบองเหล็กได้ปั่นอีกหนึ่งทีครับปิดชีไปก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับกระบองเหล็กขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งสิบสามล้าน damage โอ้โหบ้าไปแล้วฮะ damage แรงจริงๆครับแล้วก็ฝั่งละนู้นแน่จะหวดกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับกับฝั่งของอะตอมิกครับหวดเข้ามาที่สี่ล้านเก้าครับฝั่งเราหวดกลับไปที่หกล้านสี่ดีครับหวดแรงเหลือเกินครับตอนนี้แล้วก็จะเป็นทางด้านของฝั่งสีแดงเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะครับอ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับกับการต่อสู้ของตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกร่างสองนะครับเนื่องจากในรอบชิงเนี่ยเขาเออเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับแล้วก็ทีมนู้นเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกนะครับใช้เป็นแฟรงค์นะฮะก็ต้องขอบอกก่อนเลยกันนะครับว่าตัวละครเจ้าอะตอมิกเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าถามเรื่อง damage ของมันเนี่ยก็ตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ย damage มันจะเหนือกว่านะครับแต่ว่าตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกเนี่ยเป็นตัวละครแก้ทางพวกเอ่อเกลิกุนชุบนะครับพวกตัวละครอย่างด้วงเลยนะครับเป็นตัวละครแก้ทางได้ดีมากๆซึ่งก็ควรสุ่มไว้ด้วยนะฮะโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วย